ยายจะเฮ็ดหยังกินยาย
กำลังคั่วปลาสิปิ้งนี่ล่ะพ่อใหญ่
ยายเอามันบ่ยาย
โอ้โหพ่อใหญ่อันนี้กินนี่เนาะ มาสร้างขามพ่อใหญ่ ก็เอามันอยู่นี่แหละเนาะ ข่อยกำลังคั่วปลาอยู่เด้พ่อใหญ่
บ่เกี่ยวกับขั้วปลาหรอกยาย เอามันกับข้าวตามพ่อใหญ่มาก่อนพ่อใหญ่จะเปลี่ยนใจ
พ่อใหญ่อย่าเฝ้าไปพ่อใหญ่ สั่นข่อยเอาป่าให้พ่อใหญ่ไปปิ้งซะพ่อใหญ่ เดี๋ยวข่อยสิฟ้าวตามหลังพ่อใหญ่ไปเด้อพ่อใหญ่ พ่อใหญ่ ข่อยมาแล้วพ่อใหญ่ข่อยฟ้าวไงแล้วสิเอาหมองไหนพ่อใหญ่
เอาอยู่นี่ละยาย
โอ้ยเนาะ
เอานี่ หนึ่งมันยายพ่อใหญ่หนึ่งเรียบร้อยแล้วเอาไปกินเลย
เอามัน เอาเอาหนึ่งมันติพ่อใหญ่
แม่นเลยยาย
<laughs> โอ้ย ข่อยแสดงว่าข่อยเข้าใจผิดเนาะพ่อใหญ่ เอามันก็คือหนึ่งมัน ลุบ